สวัสดีค่ะโอปอนะคะพอดีว่า ช่วงนี้ปอได้รับคำถามมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเครื่อง diffuser นะคะ วันนี้ปอก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นแบบเบื้องต้นละกันเนาะก็ณตอนนี้ปอมีเครื่องอยู่ 2 รุ่นนะคะ ที่ปออยากจะแนะนำนะคะ ก็รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Petal นะคะ แต่รุ่นนี้ที่ปอมีอยู่ในมือจะเป็นรุ่นเก่านะคะ ก็สำหรับรุ่นใหม่เนี่ยตัวพื้นข้างล่างตรงนี้เขาจะออกเป็นสีแบบเทาๆนะคะ แล้วก็จะมีลายเหมือนจะเป็นลายไม้นะคะ ก็ สำหรับเครื่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่น Petal นะคะที่สามารถเปิดได้2 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วก็ 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เวลาที่เปิดอะค่ะแสงที่ให้ออกมาเนี่ยจะมี แสงนวลๆนะคะ ก็เป็นแบบเหลืองนวลๆนะคะ แล้วก็เครื่อง Petal อะค่ะจะเหมาะสำหรับห้องที่ประมาณ 330 ตารางฟุตนะคะ หรือห้องประมาณ 30.6 ตารางเมตรนะคะ ก็สำหรับห้องเล็กๆเนี่ยโอเคเลยก็สำหรับเครื่อง diffuser รุ่น Petal แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวปอจะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะ ก็โดยปกติแล้วอะค่ะ เราจะเติมน้ำที่น้ำดื่มนะคะ ที่เป็นแบบน้ำกรอง แต่ว่าปอไม่แนะนำให้เติมแบบพวกน้ำแร่นะคะ อันนี้ก็ ไม่ควรนะคะ ก็เอาเป็นน้ำกรองที่ต้มแล้วก็ได้นะคะ ก็เติมน้ำนะคะ เขาจะมีจุดแดงอยู่นี่เพื่อนๆเห็นไหมจุดแดง อันนี้ปอเติมน้ำแล้วนะคะ ก็ ให้เติมน้ำอย่าให้เกินจุดแดงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อย แล้วก็เปิดนะคะ วิธีการเปิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาถ้าให้เห็นอย่างชัดๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มคำว่า mist นะคะ ก็คือ ให้กระจายกลิ่นนะคะ ส่วนปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เป็นเรื่องของไฟเรื่องของแสงนะคะ ก็เดี๋ยวปอกดปุ่มแรกก่อน พอเปิดปุ่มแรกปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นออโต้เลยอยู่ที่ 6 ชั่วโมงนะคะ อย่างเงี้ยเราก็เลือกเอาค่ะว่าเราสามารถตั้งได้นะคะ ก็ปุ่มแรกที่ปอกดเนี่ยมันจะ auto เลยสำหรับเครื่องนี้มัน auto อยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะนั้นเราสามารถ เลือกระยะเวลาได้นะคะ เพื่อนๆก็กดปุ่ม mist เนี่ยค่ะ แล้วก็ไฟเนี่ยเขาจะไปขึ้นอยู่อีกเป็นแบบระยะเวลาชั่วโมงนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวปอลองตั้งเป็น 1 ชั่วโมงนะคะ ก็นี่จะอยู่ที่ตรงนี้ ไฟจะอยู่ที่ตรงนี้เลย 1 ชั่วโมง แล้วก็ แสงนะคะที่ออกมาตอนนี้จะเป็นแสงแบบสีเหลืองนวลๆนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะ เขาสามารถปิดก็ได้ อันนี้ปอปิดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีแสงแต่ว่ามีควันที่พวยพุ่งออกมานะคะ ก็อันนี้สำหรับเครื่อง Petal นะคะ แล้วก็ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเครื่องรุ่น Lumo ค่ะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็เราก็เติมน้ำก่อนเดี๋ยวปอปิดเครื่องนี้ก่อนเนาะ โอเค โอเคให้เขาดับไปไม่งั้นเดี๋ยวควันจะโพยพุ่งอยู่ที่หน้าปอนะคะก็สำหรับเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องรุ่น Lumo เช่นเดียวกันนะคะเวลาใช้เราก็เติมน้ำอย่าให้เกินจุดแดงนะคะแล้วก็ จะมีอยู่2ปุ่มเหมือนกันก็คือปุ่มคำว่า Mist นะคะแล้วก็ปุ่มคำว่า Light นะคะสำหรับเครื่อง Lumo เนี่ยจะมีได้ทั้งหมด7สีเลยนะคะก็เดี๋ยวปอไล่ให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ เขาสามารถตั้งเวลาได้2ชั่วโมง5ชั่วโมงนะคะแล้วก็10ชั่วโมงสำหรับ10ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเปิด5นาทีดับ5นาทีนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็เครื่องทั้ง2รุ่นนี้นะคะถ้าสมมุติว่าน้ำหมดนะคะเขาก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะคะดับเองนะคะก็ วิธีการใช้ก็เหมือนกันนะคะเรากดปุ่มแรกปุ่มคำว่า Mist นะคะเขาจะขึ้นออโต้เลยว่า2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะให้เขานานขึ้นเราก็กดเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมไฟเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ตรงกลางแล้วค่ะแล้วก็ถ้าเรากดเป็นอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็น10ชั่วโมงเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างเรื่องแสงตอนนี้ค่ะ แสงที่ออกมาจะเป็นแสงนวลๆนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกแสงได้นะคะก็ให้กดคำว่า light นะคะอีกครั้งหนึ่งนี่ตอนนี้เขาจะออกเป็นแบบสีออกฟ้า เบาๆฟ้าน้ำทะเลนะคะแล้วก็พอกดอีกครั้งหนึ่งสีก็จะเปลี่ยนนะคะ นี่เห็นไหมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็ตอนนี้ค่ะที่อยู่หน้าจออาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าอย่างของปอเองที่อย่างตอนนี้จะเห็นโดยชัดเจนนะคะนี่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นออกเป็นแบบสีแสดนะคะแล้วก็เป็นสีชมพู สีม่วง แล้วก็กลับมาเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นแบบไม่มีแสงนะคะอันนี้ก็แต่ถ้ายังตอนนี้นะคะเครื่องยังคงทำงานอยู่นะคะเดี๋ยวปอจะเปิดให้ดูว่า สำหรับเครื่อง Lumo นะคะจะเหมาะกับห้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะประมาณ50ตารางเมตรนะคะ โอเค อันนี้เครื่อง Petal นะคะกับ Lumo ปอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็น การควันที่ออกมาอย่างชัดเจนไหมนะคะแต่ว่าอย่างที่ปอเห็นโดยชัดเจนเนี่ยคือเครื่อง Lumo เนี่ยจะให้ ความหนาแน่นของละอองที่เยอะกว่านะคะแล้วก็ ตอนนี้ค่ะก็อย่างของเราเองอ่ะที่มีน้ำมันหอมระเหยอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาใช้กับเครื่องของ doTERRA เนี่ยก็เป็นอะไรที่ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าอย่างหลายคำถามจะมีถามมาว่าเอ้ย ตกลงแล้วเขาแบบจะทำให้แบบชื้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีความชื้นเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เครื่อง diffuser นะคะหรือว่าเครื่องกระจายกลิ่นเนี่ยเขาจะ ไม่ได้สร้างความชื้นให้กับในห้องนะคะ แต่ว่าเป็นการกระจายกลิ่นนะคะ ก็อย่างถ้าจะ test กันง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องของ Counter Brand เนี่ย ลองเอาท้องแขนตรงนี้ค่ะ ไปอังได้เลยนะคะ อย่างเงี้ย ตอนนี้ปอจะรู้สึกแค่ว่ามีความเย็นเบาๆนะคะ อยู่ที่ท้องแขนนะคะ และถ้าเราหงายมือขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีน้ำหยดที่แบบบางเครื่องที่ปอเคยเจอมาของ Counter Brand นะคะ จะมีไอน้ำจะมีเม็ดน้ำเนี่ยหยด มาเกาะอยู่ที่ท้องแขนตรงนี้ นั่นหมายความว่า เครื่องนั้นน่ะมันให้ความชื้นมากกว่าที่จะกระจายกลิ่นนะคะ แล้วก็เครื่องของ doTERRA เนี่ยจะเป็นเครื่องระบบอัลตราโซนิกนะคะ ในการแบบ ใช้ คลื่นเสียงในการสั่นสะเทือน พอเวลาที่อย่างเวลาที่เราหยด essential oil ลงบนเครื่องแล้วนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อย แล้วก็หยด ลงบนเครื่องเนี่ย essential oil เขามีโมเลกุลที่เบากว่าน้ำ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่บนเหนือผิวน้ำพอหลังจากที่เราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย การที่เครื่องเขาทำงานโดยวิธีการสั่นสะเทือนเนี่ยเขาจะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยแตกตัวเล็กลงนะคะ แล้วก็เขาก็จะ ลอยเอาไอระเหยเนี่ยออกมา โดยที่พอ essential oil มีโมเลกุลที่เบาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะเกาะอยู่บนหน้าผิวน้ำนี้นะคะ แล้วก็ลอยออกมาพร้อมกันกับไอน้ำและเราก็จะได้กลิ่นของ essential oil กลิ่นนั้นนะคะ ก็ของปอเองปอเคย test เหมือนกันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยปอมีเครื่องที่เป็นของ Counter Brand เนาะแล้วก็ปอได้ลองใช้น้ำมันที่เป็นแบบน้ำมัน blend นะคะ ที่เขาผสมผสมหลาย ๆ กลิ่นมาอย่างเช่น Breeze อย่างเงี้ยค่ะ ก็ มาลองหยดในเครื่อง diffuser ของ doTERRA นะคะ แล้วก็เครื่องกระจายกลิ่นของ Counter Brand นะคะ ก็อยากจะบอกว่ากลิ่นที่ให้มาเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องของ Counter Brand เนี่ยเวลาที่เราอังมือไปเนี่ยแล้วมันมีไอน้ำมีเม็ดน้ำมาเกาะอ่ะคือโมเลกุลเขาอะ ใหญ่กว่าเครื่องของ doTERRA เพราะฉะนั้นเวลาที่ ด้วยโมเลกุลที่ของน้ำมันที่เขา blend นะคะเพราะฉะนั้นเขามีหลายกลิ่นมากๆ ที่เขาผสมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ได้กลิ่น ที่ เป็นแบบโมเลกุลเล็กๆ ที่แอบซ่อนอยู่ในน้ำมัน blend อย่างน้ำมัน Breeze นะคะ เพราะว่าอย่าง Breeze เองเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่หลายตัว มีน้ำมันอยู่หลายกลิ่นที่ผสมกันอยู่เนี่ย เพราะนั้นเวลาที่เราได้ใช้น้ำมัน Breeze กับเครื่อง doTERRA แล้วเนี่ย เราจะได้กลิ่นที่ หลากหลายคือมันแบบมีความผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เราใช้เครื่องกับ counter brand แล้วว่ากลิ่นมันจะออกมาไม่เหมือนกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พอเวลาที่เรามีน้ำมันที่เหมาะ มีน้ำมันที่มีคุณภาพแล้วอะมี essential oil ที่มีคุณภาพแล้วอะเราก็ควรจะใช้กับเครื่อง diffuser ที่มีคุณภาพเหมือนกันนะคะอันนี้ปอก็เลยอยากจะฝากเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับในการเลือก ซื้อ diffuser นะคะก็ถ้ามีคำถามอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะก็เดี๋ยวปอจะช่วยหาคำตอบให้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆในการเลือกใช้เครื่องกระจายกลิ่นนะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะ